มาค่ะ ซุปบักเขือกันนะคะ อันกะต้มน้ำเดือดๆ แล้วก็ใส่บักเขือลงไปจ้า ใส่บักเขือเนาะ ปาดขวนออก ใส่บักเขือลงไป ใส่บักเขือแล้วก็ใส่น้ำปลาร้าเนาะจ้ะเนาะ น้ำปลาร้าหอมๆ จ้ะ ใส่น้ำปลาร้าหอมๆ ก็ใส่ปลาทูลงไปเลยจ้ะ ต้มบักเขือก่อนจ้ะ ต้มบักเขือมันเปื่อยๆ ก่อนค่ะ เดี๋ยวค่อยมาดูกันอีกทีนึงเนาะค่ะเนาะ โดนเลยจ้ะ ต้มจนว่าบักเขือเฮาเปื่อยเฮาเละพุ้นล่ะค่ะ เอา จากเปิดฝาเบิ่งแล้วก็ปิดฝาไว้ เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งกันอีก เปิดฝาดู อันนี้เปื่อยได้ที่แล้ว เราก็จะมาตักมะเขือขึ้น ปิดไฟไว้ เปื่อยยัง อันนี้เปื่อย ต้มจนว่านิ่มเด้อ ต้มจนว่านิ่มๆ เด้อค่ะ แล้วจะเละเลยก็ได้ เพราะเราต้องมาเนียน เราต้องมาตำอีกทีหนึ่งค่ะ อันนี้เอิ้นว่าซุปมะเขือจ้ะ ซุปมะเขือป่นมะเขือจ้ะ ตักปลาทูขึ้น มาจ้ะ คั่วบักพริกใส่กระเทียมค่ะ คั่วพริกใส่กระเทียม ที่จริงเฮาบ่คั่ว เฮาก็ต้มใส่กันกับปลาทูกับบักเขือนั่นล่ะค่ะ แต่ว่ายายแดงก็สิคั่วเอา ยายแดงมักคั่วจ้ะ ผู้ใดมักเผ็ดก็ใส่เผ็ด ผู้ใดมักบ่เผ็ดก็ใส่สองสามหน่วย แล้วแต่คนกินเนาะ คนกินแซ่บไผแซ่บมัน ผู้ใดเป็นกระเพาะก็บ่ต้องกินเผ็ด ผู้ใดบ่ทันเป็นกระเพาะก็กินเผ็ดๆ ซะก่อน <laughs> บ่เห็นโลงศพบ่หลั่งน้ำตาในการกิน บ่ว่าผู้ใดเด้ อ่ะจ้ะ ซุปบักเขือกันเลยเนาะจ้ะเนาะ อ่ะ บักพริกขั่วนี่แหละค่ะ ที่เฮาขั่วนี่แหละ ใส่ลงไป อ่ะ แหลกแล้วค่ะพี่น้อง ปลาทู ตำปลาทูก่อน ปลาทูเฮาก็เฮ็ดเป็นป่นก่อนเนาะ น้ำปลาร้าแล้วจ้ะ เป็นป่นก่อน เขือมาตำจ้ะ เขือมาตำ ตำให้ละเอียด เห็นบ่พี่น้อง ตะแคงครกให้เบิ่งจ้ะ พอบักเขือเละแล้วเฮาก็ใส่ข้าวคั่ว ชูรสนิดหน่อย แล้วก็ปลาทูที่เฮาตำป่นไว้แล้วจ้ะ อันมันหลายยายแดงก็ใส่บ่เบิดจ้ะ ผักหอม หอมใส่เบิดเลยเนาะ หอมข้าวคั่วค่ะ ข้าวคั่วเฮาคั่วเองหอมหลาย นี่แหละค่ะ น้ำพริกมะเขือ ทำง่ายๆ แต่อร่อย แซ่บ พอดีนัว ตักเอาน้ำปลาแดกข้นๆ ใส่จักหน่อยก็จะ อีกจักหน่อยเนาะ ข้าวคั่วหอมๆ นี่ค่ะ ไปค่ะ เตรียมตัวกินเลยจ้ะ หวัดดีจ้า พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนเนาะ มาค่ะ มาค่ะ มื้อนี้มากินข้าวแลงกันค่ะ กินข้าวแลงกับเนื้อบักเขือเนาะค่ะเนาะ ข้าวแลงกับเนื้อบักเขือแซ่บๆ นำกันเลยจ้า มาค่ะ โฮมแลงโฮมงายนำกันเด้อจ้าเด้อ นึ่งข้าวเหนียวจ้า <laughs> ฮ้อนๆ เต็มกระติบเลยค่ะ มาค่ะ มื้อนี้คิดอยากกินซุปบักเขือจ้ะ มาเด้อค่ะเด้อ เนื้อบักเขือแซ่บๆ จ้ะ ยอดบักตูมแขกค่ะพี่น้อง กินข้าวกับของแบบนี้พี่น้อง กินได้หลายหลายยายแดง บักดินไหม้ ซุปบักเขือก็คือเฮ็ดให้เบิ่งล่ะพี่น้อง เฮ็ดแบบนั้นล่ะจ้ะ มันจั่งแซ่บ วิธีทำกะเพื่อพี่เพื่อน้องเพิ่นเนาะ บางคนมันเฮ็ดบ่เป็นก็มีจ้า บางคนเฮ็ดเป็นแล้วก็อาจสิเฮ็ดคือยายแดง หรือแต่ละคนสูตรก็บ่คือกันเนาะ บางคนอาจสิเผา บางคนอาจสิย่าง บางคนอาจสิต้มเนาะ แล้วแต่ไผสิเฮ็ด แต่ว่ายายแดงว่าเฮ็ดสูตรนี้มันแซ่บจ้ะ มันง่าย มันเฮ็ดง่ายค่ะ สูตรต้มเฮ็ดง่ายค่ะ อันนี้เป็นอาหารประหยัดพี่น้อง ประหยัดแต่ว่าแซ่บแต่ว่าอร่อยจ้ะ ยายแดงซื้อบักเขือมา20 บาท ปลาทูมาเข่งหนึ่ง35 บาท 35ก็ใส่บ่เบิดดอกจ้ะใส่ตัวเดียว ปนก็เหลือจ้ะใส่บ่เบิด แต่ว่าแซ่บบ่นัวแล้ว รวมผัก รวมเครื่อง ผักอันนี้ก็ซื้อมา20 บาท ถั่วพูซื้อมา10 บาท มันก็ซื้อมา10 บาทจ้ะ มะระก็10 บาท แคบหมู10 บาท อย่างละ 10 อย่างละ 10 <laughs> เมนูนี่ทำกินเองจ้ะ 120 บาทพอดี ยังเหลืออีก ยังโคบักหลายจ้ะ แซ่บ เอาก็ว่าคลิปนี้ลาพี่ลาน้องไปก่อนเนาะจ้ะเนาะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ยายแดงพาแซ่บเด้อค่ะเด้อ แซ่บแซ่บๆ เด้อค่ะ แหนมบักเขือนี่แหละค่ะ นี่ลองทำกินดูเด้อค่ะเด้อ เมนูนี้แซ่บอีหลีจ้า